เด็กเกรียนอยากเป็นเซียนการ์ด
เต๋อครับเต๋อครับแย่แล้วครับเต๋อครับเต๋อครับเต๋อครับอ่านหนังสือกันเถอะครับเต๋อครับ
เอานะจะดู
อ่านหนังสือเถอะครับเต๋อครับ
กิกันเต็ ราชา ไม่เจ๊
อ่านหนังสือครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ การ์ดร้อยอสูรล่ะ
อยู่นู่นไง
นี่นายคือ
ชื่อของฉันก็คืออิคาซึจิ
อิคาซึจิ
บอกจะดูการ์ตูนไง
โอ้ยไม่ให้ดูครับเต๋อครับอ่านหนังสือครับ
โอ้ผมไม่ดูก็ได้ผมนอน
โอ้ยนอนยิ่งไม่ได้เลยครับเต๋อครับอ่านหนังสือครับอย่านอนมาอ่านหนังสือก่อนครับได้โปรดอ่านหนังสือก่อน
ทำไมวันนี้พี่เมพชวนหลานเต๋ออ่านหนังสือกันล่ะครับน่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับผม
เต๋อครับอ่านหนังสือก่อนเต๋อหลานรักของนาอ่านหนังสือก่อนนะกลับตีนก็ยอมละเต๋อแล้วนะกลับตีนก็ยอมละเต๋อแล้ว
น่าจะผิดนะครับเท้าอ่ะอยู่ข้างล่างครับพี่เมพครับ
มาอ่านหนังสือก่อนครับเต๋อครับตื่นสิ
อ๋อคุณอาสึ
ครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
อ๋อได้ครับ
เฮ้ยพอดีเลย คือพลอยมีเรื่องอยากจะขอรบกวนหน่อยค่ะ
สำหรับน้องพลอยเนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นครับผม
เรื่องอะไรเหรอครับ
คือพลอยอยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเส้นทางวิถีแชมป์ของการ์ดเกมอะค่ะ ก็ที่สัมภาษณ์นะคะก็จะมีเกี่ยวกับว่าทำไมถึงเลือกเล่นการ์ดเกมเป็นงานอดิเรกเล่นเราได้อะไรบ้าง มีวิธีการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันยังไงบ้างค่ะ
การฝึกซ้อมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเก็บตัวฝึกซ้อมบนภูเขาซ้อมบนภูเขาซ้อมบนภูเขาภูเขาไฟฟูจิ
โอ้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับแชมป์นัตสึครับผม
จากนั้นก็นั่งสมาธิใต้น้ำตกวิ่งขึ้นลงภูเขาวิ่งขึ้นลงภูเขาวิ่งขึ้นลงภูเขาวันละ40 รอบนะครับ
โอ้โห ถือว่าฝึกโหดจริงๆนะครับเนี่ย
เออ จริงเหรอคะ
ไม่จริงครับไม่จริงครับไม่จริงครับผมล้อเล่น
ผมนี่ก็นึกว่าฝึกจริงกำลังจองตั๋วไปญี่ปุ่นเลยล่ะครับล้อเล่นตลอดเลยนะครับแชมป์นัตสึ
ยังไงก็ขอบคุณคุณหนังสือมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ทำไมนะลองกองลำไยลิ้นจี่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้จะเอาทั้งตลาดเลยปะล่ะเมื่อกี้แม่โทรมา ก็เลยต้องจ้ำจี้จ้ำไชนิดนึง
ว่าแล้ ว มาโทรมาทำไมอ่ะ
ก็เขาจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องให้เต๋อเรียน
โอ้โห
เอางี้ดีกว่าเรามาฝึกท่องสูตรคูณกัน
ไม่เอาอ่ะตอนนี้เขาให้ฝึกคิดเลขในใจอยู่ผมยังทำไม่ได้เลย
ดอยดีกลัวดีอ่อนดีเต๋อต้องแบบนี้ต้องทำให้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สนุกขึ้นเป็นเกมดีกว่าเอาป่ะเอาป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ปกติแล้วสูตรคูณเนี่ยจะท่องกันแบบ2 1 2 2 2 4 2 3 6น่าเบื่อเรามาเป็นเกมกันพูดคนละประยางอย่างเช่น2 1 2 2 2 4 3 6 เอามาเอามา
เอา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 
ใครแพ้โดนดีดมะกอกนิ้วแตก
เอามามา
จัดมา
ห้า
1 5
ห้า สอง
8เล่นบ้างแม่8 8 12
หนึ่ง
โดนอีกแล้วครับพี่เมฟ
แม่ง่ายๆเลยแม่2มา2 9
หนึ่ง
ไปท่องสูตรคูณที่ไหนมาล่ะครับพี่เมฟครับ
แม่3 3
หนึ่ง
นับนิ้วเลยล่ะครับพี่เมฟครับเอาเครื่องคิดเลขไหมครับพี่
แม่หกหก
2
โดนแบบนี้อย่าลืมกินยาแก้ปวดด้วยนะครับลดอาการอักเสบครับ
7
หนึ่ง
7
เจ็ด
2
10
4
7
8
รีบเลยครับพี่เมฟครับรีบไปเรียนใหม่เลยครับพี่เมฟ
พี่แอนคะพลอยจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับข้อมูลของการ์ดหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับถามได้เลย
อืมถามอะไรก็ได้ทุกอย่างเลยใช่ปะ
ใช่ครับเรื่องการ์ด
ค่ะงั้นพลอยมีคำถามว่าพี่แอนมีวิธีการเรียกแท็กซี่ยังไงให้ไม่โดนปฏิเสธว่าไปส่งรถหรือว่าแก๊สหมดคะ
โอ้โห สุดยอดคำถามเลยนะครับน้องพลอยคิดนานไหมครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรายงานจบตรงไหนครับผม
เราก็ชิงไปส่งรถก่อนเราก็ชิงไปส่งรถก่อนเราก็ชิงไปส่งรถก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับมันเกี่ยวกับการ์ดตรงไหนครับ
<laughs> อ้าวเหรอคะเห็นบอกว่าถามอะไรก็ได้
ครับ
มุกเยอะนะครับน้องพลอยอาทิตย์นี้สงสัยดูตลกเยอะไปหน่อยแน่ๆเลยครับ
งั้นเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า
โอ้ ครับ
การ์ดของร้านนี้เนี่ยมีการ์ดชุดไหนคะที่มีความนิยมมากที่สุด
เป็นแวนการ์ดนะครับ
อืม
ยังเป็นแวนการ์ดอยู่ดี ล่าสุดก็จะเป็นชุดนี้ครับเลนนะครับเป็น deck ในตำนานของเลนครับของไทย้ครับผม
โอ ค่ะ
นอกจากพี่ตาลและพี่เดแล้วยังได้พี่แอนช่วยรายงานจบแบบนี้ผ่านฉลุยจุ๋ยจุ้ยเลยครับ
ขอบคุณพี่แอนมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีมากๆขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงครั้งหน้าพลอยขอรบกวนอีกทีได้ใช่ไหมคะ
ครับ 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 ได้ครับตามสบายเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เกมต่อไป น้าจะให้เต๋อหลานรักเล่นเกมนี้กับเกมคณิตคิดนอกใจ
ในใจไม่ใช่นอกใจ
เฮ้ยหน้าตาดีๆอย่างน้าเนี่ยก็ต้องมีคิดนอกใจกันบ้างสาวๆมีเยอะ
โอ้โห มุกอย่างนี้ก็เล่น
แน่นอนอยู่แล้ว
เกมเยอะจริงๆเลยครับพี่เมฟช่วยได้เยอะเลยล่ะครับสำหรับฝึกวิชาคณิตศาสตร์
กติกาง่ายมากครับหลานรักกติกาของเราคือให้บวกค่าพลังโจมตีและค่าพลังป้องกันในใจภายใน5วิตอบไม่ได้โดนสิ่งนี้พังถ้าเกิดคิดผิดหรือว่าตอบไม่ทันภายใน5วิโดนหนีบอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย มา
1 2 3 1 2 3
10,000
หมื่นท้วนไม่ใช่10,000โดนหนีบโดนหนีบ
10,000ไม่ใช่10,000
โดนทุกเกมเลยล่ะครับพี่เมฟเนี่ย
1 2 3 4 5ไม่ทันนะเอามา
5โอ้ย
ตานะ
โอเคมายังไม่ได้เปิดเลยฮึบแน่ฮึบ
1 1 2 3 4 5
5ฮึบหมื่นท้วน
5
สภาพนี้ไม่อยากจะคิดเลยครับสงสัยจะเจ็บน่าดูเลย
เต๋อครับเต๋อทำการบ้านนะครับนะ
ผมไม่เอานะผมไม่เอาผมขี้เกียจ
ทำการบ้าน ทำเลยครับเต๋ออย่าเป็นคนขี้เกียจเลยครับชีวิตของเต๋อเนี่ย ไม่สิต้องบอกว่าชีวิตของน้าเนี่ยอยู่ในมือเต๋อแล้วนะ
ผมเป็นคนไม่เอาไหนอยู่แล้วนะ
ทำ โอ้โหเคารพคำสบประมาทสิครับเต๋อครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนสิครับอย่าหนี
ไม่เอา
ถูกมัดแบบนี้สงสัยจะหนีไม่รอดแล้วล่ะครับ
เรียบร้อยนะอยู่นิ่งๆนะ
โอ้นะ
นี่เลยทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วจะไปไหนก็ไป
ไม่เอานะปล่อยผม
ทำไม่ทำ ทำแล้ว
ถ้าจะใช้วิธีนี้เป็นผม ผมก็ทำจนเสร็จขอรับ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
ไปไป
อยากให้ไปเหรอ เอ้ยไม่ไปละ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับติดตามกันต่อในเด็กเกรียนอยากเป็นเซียนการ์ดวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อยนะครับผม สนับสนุนความเกรียนโดย Kiss and Kiss